ฝนตกครับ วันนี้ฝนลงแรงมากเลย มืดไปหมดเลย โอ้ ฝนตกครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ฝนลง ฝนลงแฮงแบบนี้ครับ แสดงว่าอยู่หนองฮากบ้านเฮานี่ต้องมีหยังสักอย่างให้แน่นอนครับ บ่ว่าสิเป็นปู เป็นหอย เป็นปลา เอาเป็นว่าเดี๋ยวได้จังหวะแล้ว ป๋าแจ๊คแซบเสยสิพาลงไปเบิ่งนะครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิหาหยังได้อยู่บ่ แต่ก่อนที่สิไปเริ่ม EP นี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กับผม ป๋าแจ๊คแซบเสย และช่องแซบเสย Official ด้วยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาลงเบิ่งว่าทีมงานเมียจ่มสิได้หยังกัน เดี๋ยวกลับไปพ้อกันนะครับ เชฟโลโชว์ฝีมือ
วันสิได้แต่เช้ามันก็หามื้อเลยนะ
บังหมาน บังหมานดูเพื่อน บังหมานดู
มันก็ได้ ได้มื้อเช้านี่วันนะ เขาได้โตยืนเบิ่งจังหวะเช้านี่
สอง ซ้ายมือมึงหา เออ สองสองนั่นละ เออ เรียบร้อย วันนี้เชฟโลแม่งเลิกตีหม้อมาหว่านแห คืออยู่อ้าว นี่จัด
โอ้ย แต่หนกมาปั๊มนี่ตั้งปลามันน่ะเพื่อกันนี่ มันน่ะมือจะปั๊มเนี่ย ไปเนี่ยมือเนี่ย ปลามาปลามันคือมันลงไปลงมามัน
เละแก บังมีมาน บังมีเป็นตา บ่อยู่เละมาหลายๆ
โย่แล้วก็ได้ไม่รู้
อ๋อ พุ้นนะ เสียงอัดอัด เออ
บายนี่ได้
มันกะโพด พี่น้องเอ้ย นี่พุ้นนะ
เจ้าน้อยใจน้องมาจกแล้วฮะ มันยังไม่ถึงเวลามาจก จกแล้วมันก็เมื่อแล้ว
บังหมานเพิ่น นี่ครับ
โอ้ย มันมีทื่อแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
ได้แต่บังหมาน
เออ วางบ่ายฮะ มันทื่อฮะ
เชฟโลแลแก่ เป็นท่า
เอาเลยบอย
อ๋อ หม่องหาอยู่หากินเพิ่น แคบหาแคบกะสิดุดเข้าไป
เดี๋ยวมันนักโกนไปหมดเลยบ่
เอาโว้ย มันน่ะลงมา บาดบังหมาน บังหมานดูเพื่อน เชฟโรโนชูรส มีดจัด เขาจนได้หาบเมือเมิดแล้วมันจั่งลงมา แม่สแตอยู่เนาะ
ลงมามันแล้วเสีย
แล้วเสีย มันแล้วเจอ อ๋อ ปลาขึ้น น้ำขึ้นแล้วครับ เขาลงมาเอากันมื้อนี้ เอาปลาแม่ เอาลงมาเอาปลา สัมภาษณ์บักเชฟโรก่อน เป็นได บ่เห็นหน้าค่าตาแต่เหิง ได้ยินข่าวว่าเกมหนูใส่เสื้อมาปิดบาดแผลขนาด ตามหาบาทแรก โตแรก
โตแรก
ขี้แห่หัวมีแต่
โอ้ มันแต่เอาแล้วมันหมดแค่นี้แหละ แกะตัวนี้มันก็ไม่ได้แหละ
เพิ่นขึ้นแล้วพู้น อะเด้ฮะ โอ้ย ได้อยู่ ทันอยู่ เด้
โอ้ คันมันมีดอกมากก็มีได้เนาะ
จนโดดแล้วเห็นมันจะขึ้นจะย่อ
โดดเฮาเห็นแล้วเฮาไปลุงเลย
เออ มื้อนี้อยู่นี่กันละครับ มื้อนี้เดี๋ยวทีมงานสิตามลงมา ทิดเขียวเปรี้ยวปากเพิ่นกะหินหินอยู่ เพิ่นจะลงมานำ มาพี้ ข้างลุงสารพี้ไปจิ้ม เดี๋ยวอยู่นี่กันละครับพี่น้อง มื้อนี้รอเบิ่งช็อตเด็ดครับ มีดไม่ได้แดก โอ้ กูเฮ็ดโทรศัพท์หลุดมือครับ โทรศัพท์กูได้เชฟโร <laughs> ลงมาส่ำนี้ฮะ อย่าลงมาเป๊ะส่ำนี้มึงฮะ โอ้ย ลูกพี่กูเอาแล้ว ลงมาโกนน้ำเพราะมันคุ้น ผู้เอาแพเจ้าสำนักลงไปเลย ขี้เหยอเถอะได้
เอาแล้ว
จักแล้ว ขี้เหยอหลายเถอะได้ฝากพี่ฮะ กูเห็นเพิ่มมาวางทางพี้กันแหลกแก่ได้เพิ่มก็ได้ เออ มีแต่ขี้เหยอทั้งหมด ขี้เหยอนั่นนี่พร้อมนี่ เบอร์อยู่ขอกอยู่คา สัตว์ใหญ่ ตีนทาง ขี้ย่างลงไปมันก็สิ้นไปแล้ว โอ้ย เอาเฮาวางขี้เหยอคักขนาด <laughs> ได้หาบแน่
โทรมาว่า ยาย
แล้วขี้ดอก เออ เสียงขามๆ ตกลายลางมาอยู่ แต่สร้างคอ
สร้างคอ
กะกูลงมาทางสร้างคอ นาอ่าง บ้านโคกกลางนี่ลงมา <laughs> เว้าอยู่ แต่ขี้เออทั้งหมด สม โอ้โห มึงไปเบิ่งทางอื่นดีกว่าพี่น้องเอ้ย บักนี้มีได้กินดอก มื้อนี้มีหมาน บักเชฟโลลงแพ มึงไปขี้ทางแพอยู่ดอก เอาท่าสวยๆ เพื่อน เออ มันแตะได้ มึงมีแตะนี่ กูเอาลงโซเชียลแล้ว เขาประณามมึงได้ มึงคือตั้งหลักหึงกันละเดี๋ยวนี้หั่น
ขามันก็มีเก้ง ขาอ่อนโพด ตั้งแล้วมันก็แมบลงนะ
ถิ่มลงไป รอซอสเด็ดอยู่นี่ เจ้าสำนักก็จนได้หาบเมือแล้ว
เอ้า ปลาดุงมันอ่อนนะ ปลาดุงมันก็หนักอีกบาดนี้
เจอห้า
หักไปเลยบ่
เรามาแต่เช้า
จักแล้ว ถามลูกพี่ เจ้าสำนักมาแต่ตอนเลิกลูกพี่
มันอ่อนแฮงนะอาจารย์ดู เออ ปลาดุงอ่อนโพด มาแล้ว
ตั้งหลักเหิงแท้จิมเดี๋ยวนี้
โอ้ย อย่าตั้งลำเหิงไม่เฮ้ย
แล้วซ้ำงานว่า เสื้อถุงแยง เฮ้ย เสื้อถุงแยง ปลาตาแดง เห็นตามันบ่ครับ ตาแดงๆ เลย เขาเอิ้นปลาตาแดงล่ะนี่ ขาว ตาแดง อ๋อ เออ ตัวแรกของบักเชฟโลครับอันนี้ นี่แหละครับ วิถีชีวิตยามน้ำขึ้น เอา เดี๋ยวถ้าเบิ่งไฮไลท์ตอนแลงครับ มืดๆ เดี๋ยวผมมาเตรียมพร้อมเปลี่ยนเสื้อผ้า เอาไฟเอาหยังลงมา ไฮไลท์แน่นอน ถ้าเบิ่งเชฟยางกับเชฟโลมื้อนี้จะทำผลงาน ตัดภาพที่ตอนแลงนะครับ แลงแล้วครับ นี่ของตาย แน่นตันจุลู ผู้ประเชฟโล เริ่มค่ำเลย พากันมาเช็คผลงานยามแลงแล้วหวาน โอ้ย เปลี่ยนคันแลงแล้วพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศลงมา ส่องพร้อมหาอับแอม เดี๋ยวรอเช็คผลงานเชฟโล บรรยากาศยามแลงแล้วครับ
เห็นได้
ตั้งวงแล้วครับ บรรยากาศยามเย็น เชฟยางก็เอาปลาขึ้นมา เช็คผลงานหน่อยลูกพี่
มีฮอด 100 โลซ้ำ
บ่ ปลาเดิน ปลาจนหน้าออกมาแล้ว
ปลามีฮอด 100 โลซ้ำบ่ลูกพี่
ปลาตั้งแต่ตี 4
ได้ดี ฮะ
ปลาตั้งแต่มาตั้งแต่ตี 4 ครึ่ง
มาได้เซงรถเจ้าตั้งแต่ตอนยังมีเมื่อฮะ
เออ
เชฟยางครับ หนองฮากบ้านเฮา
ข่อยเบิ่ง
อ๋อ เดี๋ยวพาไปหาแนวอยู่แนวกินเพิ่มครับ
เซงรถเจ้าฮะ ข่อยว่าตี 5 ตี 4 บ่
ตี 4 ครึ่ง
ข่อยลุกมาห้องน้ำ
ไปเบิ่ง
เมื่อคืนนี้โกนมาโกนคู่ไปใส่จนขี้เละ
ฮะ โกนเซล มีเวลาโกนมันยุ่งนำหมดคืน
มึงลงไปเพื่อเลิกของเลิกฮะ
พาเมียมาตึก
พาเมียมาตึกจะลุง มึงแหละมานั่งดื่ม โอ้ เอาหมดแล้ว ใครอยู่สะ กูมีเตะความแล้วสะ
ตีความพูดเลยเป็นซื้อ
เดี๋ยว เราว่า โอ้ย ยามเลยเด้ ฝนจะตกมาจะนอนจะเลยขึ้นไปอันนั้นนี่จักหน่อยละวะ เออ
แสงบ่พอแล้วครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันอยู่เฮือนเด้อ ของทิดเขียวครับ เพิ่นผูก โอ้ พิลึกขนาด หอยเต็มกะต่ามาบ ยังแล้ว
ตีส่งมาแม่
เป็นเลยผลงานเชฟโลฮัน แหลกแก เต็มกะต่า มีแต่แหทั้งหมด อ๋อ ปลาขี้สู่ขี้คม ปลาพี่ตัวเนี้ยนี่ โอ้ย เสิร์ฟน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ผลงานเพิ่นฮะ ผู้ครับ
คอยนำ คอยนำเฮ ช่องนี้
เหลืออีกช่องเดียว ทิดเขียวเปรี้ยวปากครับ ปิดท้ายก่อนกลับ ทักทาย FC ครับผม
หมานขนาดเลย
มา
ช่องนี้มันสิขึ้นมา
พอได้หาอยู่หากินครับ
เอาเถอะ เอา
หลังรอพร้อมอันนึง
เอาช่องนี้ก่อน เอาเถอะ ช่อง เอาไปให้มันครบ
เอายาวสุด ลงไปยามนี่นี่เนอะ ปลาโหยเจอนี่กัน
ไม่ตายบ่ เอาอีกโลด
เอาอีกบาทนี่ได้
บางมานบ่
นะครับ
สายบางมานเหรอ
บางมาน สั่งเป็นขนาดเชฟโล 3 ทุ่มแล้ว
เพิ่งกันยัง
ใกล้แล้วล่ะ โอ้ย ไฟมีพอพี่น้องเอ้ย ผลงานเชฟโล มื้อนี้เลิกตีหม้อมา ตีแหเอาปลา เอาครับ ผลงานมื้อนี้กะบ่ปานใด แนวใดอย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ แล้วมาพบมาพ้อกัน EP หน้าครับผม ทีมงานเมียจ่มสิพาไปเฮ็ดหยังบาดนี้
ปิดหลายคลิป แต่มึงมีจักคลิป <laughs> วางหนึ่งนะก็เห็นปิดอยู่
เฮ้ย ยัง เมื่อกี้ว่าเดี๋ยวสิไปสรุปผลงานอยู่เฮือน หาไม่ได้แล้ว นี่คือ เอาอยู่นี่เลยครับ เดี๋ยวพาบักเซฟโลไปเกมรอบหน้า หรือว่าตามชีวิตบักเซฟโลไปตีหม้อ <laughs> เอาพี่น้องครับ สวัสดีละครับ บ๊ายบายครับ